ใครยังคึกคักยามดึกมาคึกไปพร้อมกันในรายการเปิดประตูสู่มหาวิทยาลัย Teen Style on ที วี ค่ำนี้หน้าที่ดูแลน้องๆเป็นของพี่พรีนและพี่ก้าวส่วนใครคิดถึงพี่หนิงจนต้องครางหงิงหงิงหงิงไม่ต้องครางแล้วครับเพราะช่วง Open House on Air พี่หนิงจะพาไปทัวร์คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสาขาการออกแบบเชิงนวัตกรรมดิจิทัลมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ไปเรียนรู้แบบสนุกๆไปพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่รายการ
เปิดประตูสู่มหาวิทยาลัย
Teen Style on ที วี ค่ะ เวลาดีๆแบบนี้นะคะ เจอกับพี่พีและพี่ก้าวเช่นเคยค่ะ ที่จะมาแนะแนวการศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา มาเปิดโลกกว้างสร้างความสุขแล้วก็สร้างการเรียนรู้ให้กับตัวเราเองนะคะ
โอ้โห คอนเซปต์มาแน่นมาเต็มมากนะครับ
<laughs>
น้องๆคนไหนถ้าเกิดอยากเป็นน้องใหม่ในมหาวิทยาลัยในฝันเนี่ยก็ต้องห้ามพลาดรายการของเราเลย
ใช่แล้วล่ะค่ะ
ทุกช่วงเวลานะครับจะสามารถทำให้น้องๆเนี่ยมีความมั่นใจเสริมสร้างทักษะต่างๆเพื่อพิชิตข้อสอบสำหรับการแอดมิชชั่นครับ
อืม ถูกต้องสำหรับช่วงแรกของเรานะคะ นั่นก็คือช่วง
Ed News Ed News ในวันนี้นะครับต้องบอกว่าเอาใจน้องๆที่มีใจรักในการรักษานะครับและอยากทำงานในแวดวงของวิทยาศาสตร์รวมถึงการแพทย์ด้วยเพราะว่าตอนนี้นะครับคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลเปิดรับตรงหลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาลครับ
ค่ะ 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 โครงการนี้นะคะ รับสมัครน้องๆเยอะมากเลยค่ะรับจำนวนถึง
ครับ
หนึ่งร้อยแปดสิบ คน โดยแยกเป็นหญิง หนึ่งร้อยหกสิบ คน และชาย ยี่สิบ คนค่ะ
ซึ่งน้องๆทั้งหญิงทั้งชายนะครับจะต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้กำลังศึกษาอยู่นะครับหรือว่าสำเร็จการศึกษาชั้นม หก แล้วก็ได้หรือว่าจะเทียบเท่าก็ได้ครับใช้ จี แพ็ก นะครับ ห้า หรือว่า หก ภาคเรียนซึ่งไม่น้อยกว่า สองจุดศูนย์ศูนย์ นอกจากนั้นเนี่ยต้องมีคะแนน โอเน็ต นะครับในวิชาวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษภาษาไทยและก็สังคมศึกษาครับโครงการนี้นะครับเขารับทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิงแต่ว่าข้อสำคัญเลยก็คือต้องโสดนะครับและก็ต้อง
ถูกต้อง โสดโสด อยู่ทางไหน
อยู่ทางไหนอยู่ทางนี้อยู่ทางนี้นะฮะ
ค่ะ
และก็ต้องอายุครบ สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์นะครับนับถึงวันที่
ค่ะ
สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ
ข่าวดีก็คือเขาเปิดรับสมัครแล้วค่ะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนี้นะคะ ติดตามรายละเอียดกันให้ดีนะน้องๆ
ใช่ครับ
Google สามารถช่วยเราได้มีอะไรก็ไป
ใช่
search หาดูเอานะคะสำหรับช่วงหน้าค่ะ พี่หนิงสุดสวยจะพาน้องๆไปทัวร์ที่ไหนนั้น พลาดไม่ได้ ติดตามชมกัน เดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียวค่ะ
เจอกันครับ